มาแล้วครับขบวนห้าห้าแปดนะครับ ได้ GEA สี่ห้าสี่เจ็ด นะครับ กำลังจะผ่านสถานีบ้านแฮด สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับ ในขณะที่ขบวนสี่หนึ่งเจ็ดนี่ก็ยังไม่เข้ามา บ้านแฮดนะครับเพราะว่าวันนี้ช้าอยู่สิบนาทีนะครับ ห้าห้าแปดวันนี้นี่ต้นทางหนองตะไคร่นะครับ หนองตะไคร่หรืออุดรนี่นะครับ ไม่ใช่นนพยอมนะครับวันนี้